ปริมาณน้ำที่ออกจากท่อขนาด 6 นิ้วที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ เราสูบขึ้นมาจากแม่น้ำยมนะครับ สวัสดีครับ เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ นะครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาไกลหน่อยนะครับมาอยู่กันที่จังหวัดแพร่เลยนะครับก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับก็ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับทีมงานของเรานะครับกำลังติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับขนาด 20 แรงม้านะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุด ใหญ่หน่อยนะครับขนาด 6 นิ้วเลยนะครับก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่เราอยากจะนำเสนอนะครับให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ต้องการใช้น้ำเยอะๆนะครับหรือว่าหน่วยงานนะครับที่ต้องการสูบน้ำนะครับมาให้กับเกษตรกรได้ใช้งานนะครับในปริมาณที่มากๆนะครับก็จะมีนะครับ20 แรง 30 แรงนะครับทีมงานของเราก็ยังรับทำกันอยู่นะครับ สำหรับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างนะครับที่เราจะทำการติดตั้งในส่วนของ แผงโซลาร์เซลล์นะครับจำนวน 45 แผ่นนะครับก็ นะครับ แหวกป่าข้าวโพดเขาไปเยอะพอสมควรนะครับก็ต้องตัดออกนะครับเพราะว่าตรงนี้พื้นที่นะครับก็ทางนายกนะครับให้ความอนุเคราะห์ให้พื้นที่นะครับติดตั้งในส่วนของโครงสร้างแผงนะครับ ข้าวโพดที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นของท่านนายกนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่อนุเคราะห์พื้นที่ให้นะครับให้เราได้ทำ ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพื่อสูบน้ำไปให้กับเกษตรกรในโซนนี้นะครับโจทย์ของเรานะครับก็คือเราจะสูบน้ำ จากแม่น้ำนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันนะครับแผงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับจำนวน 45 แผ่นนะครับที่เห็นอยู่ข้างๆผมนี่ก็แมคโครนะฮะวันนี้เล่นของใหญ่หน่อยนะครับเรามีความจำเป็นที่จะต้องฝังท่อนะครับ จากแม่น้ำนะครับ ไปจนถึงป่าใหญ่ตรงนู้นนะครับนะฮะเห็นป่าใหญ่นู้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวงานฝังท่อนะครับจะเป็นในส่วนของนายกนะครับก็จะพาชาวบ้านมาช่วยกันทำนะครับในส่วนของงานของเราก็จะเป็นระบบสูบน้ำกับการวางท่อที่ขึ้นมาถึงโครงสร้างตรงนี้นะครับเดี๋ยวต่อจากตรงนี้ไปนะครับทางนายกจะเป็นผู้รับผิดชอบต่อจากเราอีกทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นขนาดท่อนะครับที่เราจะใช้ ทำในส่วนของท่อดูด นะครับที่จะดูดน้ำจากแม่น้ำขึ้นมานะครับเป็นท่อขนาด6นิ้วนะครับเป็นท่อเหล็ก นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ ส่งลงไปในแม่น้ำนะครับเนื่องจากว่าในแม่น้ำอาจจะมีสวะนู่นนี่ด้านบ้างนะครับท่อเหล็กก็จะค่อนข้างมาตรฐานแล้วก็แข็งแรงคงทนกว่านะครับก็น่าจะต้องเชื่อมเป็นหน้าแปลนนะครับเชื่อมลงไป นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของร่องนะครับที่เราขุดนะฮะเตรียมที่จะฝังท่อ นะฮะฝังท่อขนาด6นิ้วขึ้นมานะครับจากแม่น้ำ นะครับจากด้านล่างเลยเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ นะฮะก็ นะครับกินพื้นที่ป่าข้าวโพดนะฮะของชาวบ้านไปเยอะพอสมควรนะครับก็ต้องขอบคุณนะฮะสำหรับเจ้าของ ข้าวโพดนะฮะที่ให้เรา นะครับได้ตัดออกก่อนนะครับเพราะว่าข้าวโพดก็ กำลังออกฝักเลยนะครับกำลังออกฝักเลยก็จริงๆน่าเสียดายนะครับแต่มันมีความจำเป็น นะครับเพราะว่าตรงนี้จะต้องฝังท่อมานะครับก็ฝังลึกพอสมควรนะครับลึกไปประมาณเมตรกว่าๆนะครับเพื่อที่เวลาเจ้าของพื้นที่นะครับ ทำการไถพรวนที่จะปลูกข้าวโพดใหม่นะครับจะได้ไม่โดนในส่วนของท่อแล้วก็สายไฟนะสายไฟฝังลงมาด้วยกันเลย นะครับ นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่นะครับที่เราได้รับโจทย์จากหน่วยงานมานะครับ ที่เห็นนี่เป็นแม่น้ำยมนะฮะเราจะสูบน้ำจากแม่น้ำยมเนี่ยนะครับขึ้นไป นะฮะ ขึ้นไปด้านบนที่ป่าเมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับตรงนั้นจะมีคลองชลประทานเล็กๆนะครับก็จะสูบเข้าคลองชลประทานเล็กๆนั่นไปแล้วก็ปล่อยให้กับเกษตรกร นะครับตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าไหลเนี่ยนะครับเป็น ดินร่วนปนทรายนะครับเราก็ อยากให้มันแข็งแรงหน่อยนะครับก็เลยนะครับได้นำเข็มมาเจาะนะฮะก็เจาะลงไปนะครับ ลงได้2เมตรบ้าง3เมตรบ้าง4เมตรบ้าง นะครับก็แล้วแต่พื้นที่นะครับบางพื้นที่ไม่ลงอย่างตัวเนี้ยนะครับ เราจะเจาะเข็มรองนะทำคานเพื่อที่จะรองท่อเนื่องจากท่อเนี่ยเป็นท่อเหล็ก นะครับก็จะมีน้ำหนักเยอะพอสมควร นะครับเลยจะต้องเจาะเข็มแล้วก็วางคานเพื่อทำประกับล็อกท่อนะครับ นะฮะส่วนด้านบนตรงนี้นะครับที่เห็นเสา4ต้นด้านบนตรงนี้ เราจะทำเป็นอาคารนะครับเพื่อที่จะเก็บปั๊มนะฮะเก็บเรือนปั๊ม นะครับแล้วก็ตู้อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับก็จะ ต่อเข็มลงไปเหมือนกันแล้วเดี๋ยวเทคานนะครับแล้วก็ทำอาคารขึ้นมานะครับขนาดสัก2เมตรคูณ2เมตรเพื่อเก็บเรือนปั๊มกับอินเวอร์เตอร์ นะครับ แล้วตอนนี้นะครับทีมงานก็กำลังช่วยกันนะครับวางในส่วนของ ท่อนะครับขนาด6นิ้วนะครับมาจากริมแม่น้ำตรงนู้นนะครับที่เราจะตั้งในส่วนของปั๊มขนาด20แรงม้านะครับตรงปลายท่อสีน้ำเงินนู่นนะครับ แล้วก็วางนะครับ ผ่าน ไร่ข้าวโพดมานะครับขึ้นถนนมาแล้วก็เดี๋ยวปลายทางนะครับเบื้องต้นนะครับจะอยู่ตรงแผงเรานี่ก่อนนะครับเพื่อทดสอบน้ำนะครับแต่ปลายทางจริงๆอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ด้านหลังตรงนู้นนะครับที่ให้ดูไปนะครับเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ นะครับช่วยกันอย่างขยันขันแข็งนะครับก็ได้ความอนุเคราะห์นะครับมาจาก นะครับในส่วนของบริษัทคมพิสิทธิ์นะครับจากเสียโซ่พิจารันนะครับได้ให้ความอนุเคราะห์ในส่วนของรถแมคโครนะฮะมาช่วยนะครับ นะฮะตอนนี้ก็ขุดกันมาเยอะพอสมควรนะครับก็ขอบพระคุณอย่างสูง นะครับ ส่วนตรงนี้ นะครับทีมงานก็กำลัง นะฮะช่วยกันต่อท่ออย่างแข่งขันนะครับเพื่อให้แล้วเสร็จทันเวลานะครับ และตอนนี้นะครับทีมงานของเรานะครับก็ได้ติดตั้งในส่วนของโครงสร้างนะครับเลยครึ่งทางมาแล้วนะครับสำหรับแผงที่จะจับยึดแผ่นขนาด550 วัตต์จำนวน 45 แผ่นนะครับของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 20 แรงม้านะครับเราใช้เสาทั้งหมด 15 ต้นนะครับ โดยการนะครับใช้ตอม่อนะครับแล้วก็ turn plate ขึ้นมาแบบนี้นะครับไม่ได้เอาเสาฝังดินแล้วก็เทปูนนะฮะแบบนั้นจะเป็นสนิมนะครับเราก็ turn plate ขึ้นมานะครับในส่วน turn plate ตรงนี้จะไม่ได้ฝังดินนะครับ ก็จะมีในส่วนของเพจลอยขึ้นมานะครับจากพื้นดินนะครับแล้วก็นะครับตรงนี้ก็เตรียมนะฮะติด L feed ไว้เรียบร้อยนะครับวางสีเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจันทันตรงกลางนี่ยังไม่ได้ติดนะครับเหล็กจันทันวางอยู่ด้านหลังนู่นนะครับ นะฮะตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ นะฮะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างออกมาแล้วนะฮะ L feed นะฮะติดไว้เรียบร้อยสวยงามนะครับของรางจำนวนทั้งหมด6แถวนะครับเราจะวางแถวละ15แผ่นนะครับสำหรับแผ่น550 วัตต์นะครับ นะสวยงามแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตามชมกันครับผม ครับและตอนนี้นะครับทีมงานของเรานะครับก็ได้ทำการขึ้นแผ่นเกือบจะเสร็จแล้วนะครับเหลืออยู่แผ่นสุดท้ายแล้วนะครับแผ่นสุดท้ายก็เดี๋ยวจะขึ้นทีหลังนะครับตอนนี้เราใช้แผ่นนะครับเพื่อนำไปสูบน้ำนะครับ สำหรับการผสมปูนนะครับด้านล่าง ตรงนู้นนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะทำในส่วนของโครงสร้างนะครับที่จะรับในส่วนของเรือนปั๊มนะครับด้านล่างตรงนู้น นะครับเพื่อที่จะ นำปั๊มไปวางแล้วก็เดินท่อนะครับลงแม่น้ำนะครับตรงนู้นเราได้ทำการเจาะเข็มนะครับแล้วก็เทคานนะครับแล้วก็จะเทพื้น นะครับแล้วก็จะนำปั๊มไปตั้งทำหลังคาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ จะได้ติดตั้งไว้เป็นมาตรฐานริมน้ำตรงนู้นเลยนะครับเราก็ได้ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ1แผ่นกับปั๊มจุ่ม1ตัวเพื่อสูบน้ำจากแม่น้ำนะฮะขึ้นมาในการผสมปูนนะครับแล้วก็ใช้งานตรงนู้นนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็จะนำ นะฮะขึ้นมายึด ตรงนี้นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับสำหรับนะฮะโครงสร้างขนาด45 แผ่นนะครับของแผ่นขนาด550 วัตต์นะครับสำหรับระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด20 แรงม้านะครับก็เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับ ครับสำหรับทีมงานของเรานะครับต้องบอกว่าครบเครื่องนะฮะทั้งช่างเชื่อมนะฮะช่างไฟช่างโซล่านะครับ รวมถึงช่างก่อสร้างนะฮะนี่ก็นะครับ เด็กใหม่นะฝึกงานนะมัดเหล็กอย่างคล่องเลยนะครับนี่
Wow.
นะฮะไม่ธรรมดานะครับนี่ตัวตึงเลยครับตัวนี้ นะฮะ นะฮะครบเครื่องนะครับตรงนี้เราเตรียมที่จะ ทำแบบเทคานนะครับแล้วก็เดี๋ยวเทพื้นเลย นะครับเพราะว่าตรงนี้จะต้องทำการติดตั้งในส่วนของโครงสร้างนะครับที่จะนำปั๊มขนาด20แรงม้ามาไว้นะครับรวมทั้งตู้อินเวอร์เตอร์นะครับเราได้ทำการนะฮะฝังท่อนะครับ ท่อน้ำขนาด6นิ้วแล้วก็ท่อ PE นะครับร้อยสายไฟนะฮะร้อยสาย PV มาเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างนะครับตรงนู้นนะครับที่เห็นเสาเข็มอยู่ด้านล่างอันนู้นเราก็เจาะเข็มไว้นะครับเสาเข็มด้านล่างตรงนู้นเราจะต้องทำในส่วนของคานรับท่อนะครับ นะทำคานรับท่อเพื่อจับยึดท่อรับน้ำหนักของท่อเนื่องจากว่าท่อที่เราส่งลงไปตรงนี้นะครับจะเป็นท่อเหล็กขนาด6นิ้วนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำนะครับก็จะอดมีสวะมีกิ่งไม้ใบไม้อะไรไหลมาชนไม่ได้นะครับก็เพื่อความมาตรฐานนะครับในการติดตั้งนะครับเราเลือกใช้เป็นท่อเหล็กขนาด6นิ้วนะครับแล้วก็หัวกะโหลกก็เป็นหัวกะโหลกเหล็กด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับตอนนี้ทีมงานก็เร่งมือกันเต็มที่นะครับเพราะว่านะฟ้าฝนก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหยุดนะฮะก็จะเร่งเทปูนให้เสร็จก่อนนะครับกลัวจะฝนตกแล้วเดี๋ยวแบบแล้วก็ในส่วนของดินนะฮะจะเละไม่เป็นท่านะครับก็เดี๋ยวเราเร่งมือกันเต็มที่รอชมกันนะครับ ครับและนี่นะครับก็เป็นท่อเหล็กนะครับที่เราเตรียมที่จะนำลงไปเป็นท่อดูดนะครับเป็นท่อฝั่งดูดนะครับเป็นท่อเหล็กขนาด6นิ้ว นะครับและที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวกะโหลกนะครับกันน้ำย้อนออกไปนะครับหรือว่าเช็ควาล์วนะครับตรงนี้นะครับ นะก็จะมีลิ้นวาล์วตรงนี้นะครับก็จะเป็น นะฮะหัวกะโหลกเหล็กนะครับเป็นเหล็กนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแป้นนะครับ แล้วก็ มาเชื่อมกับชุดนี้นะครับชุดนี้จะยาวประมาณ3เมตรกว่าๆนะครับ มาเชื่อมแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำนะครับประมาณสัก2เมตรครึ่งนะครับที่เราออกแบบไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาคารที่เราจะเก็บปั๊มนะครับเมื่อวานเราเทปูนเสร็จนะครับแล้วก็วันนี้ปูนเริ่มเซตตัวก็ ขึ้นโครงนะครับในส่วนของอาคารเก็บปั๊ม นะครับก็จะเป็นอาคารประมาณ2เมตรคูณ2เมตรนะครับเดี๋ยวด้านบนเราก็จะมุงในส่วนของเมทัลชีตนะครับและนี่ก็เป็นพระเอกของเรานะครับ นะฮะเป็น ปั๊มขนาด6นิ้วนะครับใช้มอเตอร์ขนาด20แรงม้านะครับ นะฮะแล้วก็จะต่อท่อลงไปด้านล่างนะครับตรงนี้เลยนะฮะที่เรา นำท่อเหล็กมาวางทาบไว้เนี่ยนะครับ ที่เราเห็นยาวๆเมื่อกี้นะครับที่เราดูเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับท่อที่จะวางนะครับ บนคานที่เราเตรียมไว้นะครับเราตอกเข็มแล้วก็เทคานไว้ตรงนี้นะครับยื่นลงไปในน้ำนะครับแล้วก็ จุ่มลงไปในน้ำนะครับอีกประมาณ2เมตรกว่าๆตัวท่อยาว3เมตรครึ่งนะครับตรงนี้ประมาณเมตรกว่าๆแล้วก็ลงไปอีก2เมตรกว่าๆนะฮะจุ่มน้ำลงไป นะครับเพื่อที่จะดูดน้ำนะครับขึ้นมาในส่วนของ ตรงมอเตอร์ตรงนี้แล้วก็ส่งน้ำไปนะครับตามท่อขนาด6นิ้วที่เราได้ขุดฝังดินไว้นะครับไปอีก450เมตรนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่า หลังติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันจะออกแบบไหนอย่างไรน้ำออกมาเต็มปากท่อไหมแรงไหมนะครับสมกับที่เราจะต้องลงทุนขนาดนี้ไหมสำหรับท่านที่ต้องการน้ำเยอะๆนะครับกับตรงนี้นะครับเป็นแม่น้ำยมนะฮะก็คือเป็นในส่วนของ หน่วยงานนะครับก็จะมีงบประมาณเข้ามานะครับเพื่อที่จะ ดูดน้ำนะครับไปให้กับเกษตรกรทางด้านนี้นะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าน้ำมัน นะครับก็เกษตรโซนนี้นะครับเขาไม่มีบ่อบาดาลนะครับก็จะมีในส่วนของแม่น้ำลำคลองแล้วก็สระ นะครับก็เลยนะครับได้ตรงนี้เข้าไปช่วยก็นะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายในส่วนของ ค่าน้ำมันนะครับหรือว่าส่วนใหญ่เป็นน้ำมันนะครับไฟฟ้าผมไม่เห็นมีเข้ามาเลยนะครับเนี่ยครับมันเป็นพื้นที่เขาแบบนี้นะครับก็จะไม่มี สายส่งไฟฟ้าเข้ามานะครับจะมีมาแค่ในหมู่บ้านนะครับแล้วก็หลักๆก็ใช้เป็นเครื่องยนต์นะครับเครื่องคูโบต้าบ้างเครื่องบิ๊กบ้างนะครับเพื่อสูบน้ำนะครับมารดข้าวโพดสูบน้ำเข้านาอะไรประมาณแบบนั้นนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวมารุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับตรงท่อดูดนะครับตรงนี้ที่บอกว่ารุ้นไปด้วยกัน <laughs> คือท่อดูดตรงนี้นะครับมันค่อนข้างยาวนะฮะเอาจริงๆผมก็หนักใจพอสมควรนะครับแต่ว่านะครับถ้าเราดูกันในแนวดิ่งแล้วเนี่ยนะครับไม่เกิน8เมตรนะครับปั๊มหอยโข่งโดยทั่วไปก็ระยะดูดประมาณ8เมตรนะครับแต่ตรงนี้นะครับมันยาวนะครับ ยาวไปประมาณ14เมตรกว่าๆแต่นะครับมันลาดเอียงไปแบบนี้นะครับไม่ใช่เป็นแนวดิ่งนะครับก็หวังว่านะครับจะใช้งานได้ดีและมีประสิทธิภาพนะครับก็ถึงบอกว่ามารุ้นไปด้วยกันนะครับกับชุดนี้นะครับ ก็โจทย์ยากพอสมควรนะครับแล้วท่อก็เป็นขนาดค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับเป็นท่อขนาด6นิ้วเลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ ครับและตอนนี้นะครับทีมงานของเรานะครับก็กำลังเร่งติดตั้งในส่วนของหลังคาโครงสร้างนะครับแล้วก็ในส่วนของท่อนะครับที่เป็นท่อดูดนะครับเป็นท่อดูดขนาด6นิ้วนะครับเป็นท่อเหล็กนะครับตรงนี้นะครับก็จะใช้ในส่วนของจับยึดเป็นหน้าเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ นะครับมีคานค้ำนะครับ2ส่วนตรงนี้แล้วก็ยื่นลงไปในน้ำนะครับตรงนี้ยื่นลงไปอีกประมาณ3เมตรเดี๋ยวเราจะทำในส่วนของเหล็กนะครับไปค้ำปลายท่ออีกนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับเนื่องจากว่านะครับลงไปในน้ำตรงนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะเจาะเข็มลงไปได้นะครับก็เลยเดี๋ยวนะครับต่อเหล็กนะครับค้ำนะฮะค้ำด้านล่างนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับเพราะเราจะต้องต่อในส่วนของท่อนะครับตรงปลายนู่นนะครับอีกประมาณ3เมตรครึ่งนะครับลงไปในน้ำนะครับท่อก็นะครับเตรียมที่จะมาติดตั้งแล้วนะครับอยู่ในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเรามา ติดตามชมกันอีกทีนะครับว่าหลังติดตั้งแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามีความตั้งใจที่จะทดสอบปั๊มนะครับเป็น วันแรกนะครับก็ได้ทำการ นะครับติดตั้งในส่วนของท่อดูดแล้วก็ในส่วนของท่อส่งนะครับตรงนี้ที่เอาท่อพันไว้นะครับเนื่องจากว่า ข้อต่อเกลียวนะฮะข้อต่อเกลียวใน นะครับยังมาไม่ถึงนะครับก็จะทดสอบน้ำชั่วคราวก่อน นะครับก็ใส่เช็ควาล์วอะไรไว้เรียบร้อยตรงนู้นนะครับ แต่ปัญหาของเรานะครับก็ นะฮะยังเกิดขึ้นอยู่นะครับ ตรง ด้านหน้าเครื่องนะฮะเนี่ยฮะหลังตรงเรียกอะไรหลังปั๊ม นะฮะหลังปั๊มตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของ ซีลเซรามิกนะฮะเขาจะเขียนไว้เลยว่า นะฮะซีลเซรามิกนะครับคาดว่าซีลเซรามิกน่าจะแตกหรือร้าวนะครับ สังเกตไหมฮะว่าน้ำนะครับน้ำเนี่ยไหลออกมาค่อนข้างเยอะ นะครับ ทีนี้เวลาน้ำไหลออกมาค่อนข้างเยอะแบบนี้นะครับปัญหาที่ตามมาเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีอากาศเข้าไปนะครับ ในส่วนของเรือนปั๊มนะครับอาจจะทำให้ดูดน้ำไม่ขึ้น นะครับหรือว่าถ้าขึ้นนะครับก็อาจจะ ไม่แรง นะครับ หรือต่อให้แรงนะครับก็จะมีปัญหาต่อมาอีกว่า เวลาเราใช้งานไปแล้วนะครับจะต้องมาคอยกรอกน้ำทุกๆครั้ง นะครับหลังจากที่ ก่อนที่จะใช้งานนะครับไม่ใช่หลังจากก่อนที่จะใช้งานนะครับก่อนที่จะใช้งานทุกๆครั้งนะครับก็คือน้ำเนี่ยนะครับที่อยู่ในท่อตรงนี้นะครับก็จะซึมไหลมาหมดนะฮะแล้วก็จะยุบแห้งไปนะครับอยู่ประมาณนะฮะประมาณในส่วนของ แกนปั๊มตรงนี้นะครับ นะฮะระดับน้ำก็จะลดลงมาเหลืออยู่ตรงนี้ทำให้มีอากาศอยู่ในเรือนปั๊มนะครับก็จะสูบน้ำไม่ขึ้นอีกเช่นกันนะครับก็จะเกิดปัญหานี้อีกนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราฝืนใช้งานไปนานๆนะครับในบางครั้งนะครับลูกค้าได้ดูบ้างไม่ดูบ้างนะครับสูบแล้วไม่ได้ดูว่าน้ำไหลไม่ไหลแบบนี้นะครับตัวปั๊มก็จะ หมุนอยู่นะฮะหมุนแบบนี้นะฮะหมุนเรือนเปล่าอยู่แล้วก็น้ำไม่ขึ้น นะครับในส่วนของใบพัดแล้วก็ซีลก็จะเสียหายมากกว่าเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราน่าจะต้องทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวปั๊มใหม่เลยนะครับเปลี่ยนทั้งชุดนะฮะยกชุดนี้เลยนะครับเปลี่ยนใหม่ นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น ปั๊มใหม่แล้วเรายังไม่ได้ใช้นะครับก็ได้สั่งซื้อจากทางบริษัทมานะครับแล้วก็เตรียมที่จะทดสอบ นะครับก็มาเจอปัญหาก่อนนะครับนะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับของการทำงาน นะฮะก็เจอปัญหานะฮะแก้ไขกันไปนะครับตรงนี้เราเห็นปัญหานะฮะเราก็เดี๋ยวทำการแก้ไขนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากเปลี่ยนในส่วนของตัวปั๊มนะครับแล้วก็ค่อยมาว่ากันแต่เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเราจะทดสอบ ในส่วนของ ปั๊มก่อนนะฮะจะลองสูบน้ำดูก่อนสักรอบหนึ่งนะครับ นะฮะว่า มันพอจะดูดแล้วก็ดันน้ำขึ้นไป นะครับตรง ด้านบนนะฮะด้านบนตรงนู้นนะฮะบนถนนนู้น นะครับก็คือ ตรงโครงสร้างแผงนู้นนะครับถ้าเกิดสามารถดันน้ำขึ้นไปถึงตรงนู้นได้ก็โอเคถือว่าเราบรรลุเป้าหมายนะครับเราต้องการดันสูงไปแค่นั้น นะครับเพื่อข้ามฝั่งไปเข้าในส่วนของเหมืองนะครับเพื่อส่งน้ำไปให้กับเกษตรกรนะครับแต่เบื้องต้นนะครับก็จะทดสอบทั้งที่ปั๊มรั่วแบบนี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเรือนปั๊มกันอีกครั้งนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดนะครับที่เราจะส่งน้ำขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้ำสามารถที่ไหลนะครับขึ้นมาถึงข้างบนนี้ได้นะครับก็เป็นอันว่าเรา นะฮะ ผ่านนะครับสำหรับการทดสอบในส่วนของน้ำ นะครับเดี๋ยวเรามารอดูน้ำกันตรงนี้นะครับว่าเขาจะสามารถดันขึ้นมาถึงหรือเปล่านะครับแล้วก็ซีลปั๊มก็รั่วคออยู่ด้วยนะครับ จากที่เราได้ทดสอบแล้วนะครับสำหรับปั๊มนะครับที่คอปั๊มรั่วนะครับมีอากาศเข้าได้เนี่ยนะครับ ไม่น่าจะสูบน้ำขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเรือนปั๊มใหม่นะครับแล้วก็จะมาทำการทดสอบกันใหม่อีกครั้งนะครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้ปั๊มตัวใหม่มาแล้วนะครับเพิ่งส่งมาถึง นะครับก็กำลังทำการติดตั้งนะครับเพื่อเปลี่ยนในส่วนของปั๊มเนื่องจากว่าตัวปั๊มมีในส่วนของซีลเซรามิกนะครับรั่วที่คอปั๊มนะครับทำให้มีอากาศเข้าไปในเรือนปั๊มนะครับ เลยทำให้ดูดน้ำไม่ขึ้น นะครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังนะครับเร่งนะครับที่จะเปลี่ยนปั๊มแล้วก็ต้องขยับแท่นนะครับเนื่องจากว่าตัวปั๊มเนี่ยนะครับเป็นรุ่นใกล้เคียงนะครับแต่คนละรุ่นนะครับแต่ว่าท่อออก6นิ้วเหมือนกัน นะครับก็ตอนนี้นะครับก็ถอดตัวมอเตอร์ออกมาแล้วนะครับแล้วก็เตรียมขยับแท่นใหม่ นะครับสักครู่นะครับก็น่าจะติดตั้งนะครับใกล้แล้วเสร็จนะครับแต่ว่านะครับต้องเชื่อมในส่วนของ ฐานปั๊มใหม่ด้วยนะครับเนื่องจากว่าตัว ฐานปั๊ม ตัวใหม่นะครับกว้างกว่าตัวเดิมนะครับเลยต้องขยับในส่วนของมอเตอร์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ครับนะฮะและนี่ก็เป็นชุดปั๊มของเรานะครับที่เราได้ทำการติดตั้งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของมอเตอร์นะครับขนาด20แรงม้านะครับ นะฮะชุดนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปั๊มนะครับ เป็นปั๊มขนาด6นิ้วนะครับดูด6ออก6นะครับ นี่นะครับเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็ อินเวอร์เตอร์นะครับก็จะเป็น นะครับพระเอกของเรานะฮะ INVT GD 100นะครับตัวนี้เราเลือกใช้เป็น22แรงนะฮะเผื่อ แรงม้าไว้ให้เขาหน่อยนะครับ ขอโทษนะฮะเป็น ตัวนี้เราเลือกใช้เป็น22กิโลนะครับก็เผื่อแรงม้าไว้ให้เขานะครับสำหรับมอเตอร์เนี่ยมันประมาณ15กิโลถึง18กิโลนะครับสามารถปรับได้ นะครับแต่ว่าในส่วนของอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับก็เผื่อแรงม้าไป ไว้ที่ประมาณ22กิโล นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบกันเลยนะครับ นะเมื่อวานเราได้ทดสอบกันไปแล้ว1ครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราจะทดสอบก่อนที่จะส่งมอบงานนะครับ พัดลมระบายอากาศติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้จะเป็น สาย PV นะครับที่มาจากแผงนะครับทั้งหมด2ชุดนะครับบวกลบนะครับมาทั้งหมด3สตริงนะครับก็ใส่นะขนานกับบัตรบาร์แล้วก็มีในส่วนของอะคริลิกนะครับเพื่อปิดนะฮะการในส่วนของกระแสไฟฟ้านะครับกับผู้ใช้งาน ตอนนี้ปั๊มเริ่มทำงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำกัน นะฮะตรงปากท่อกันเลยดีกว่านะครับ และตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของปากท่อนะครับ ครับและตอนนี้นะครับน้ำนะฮะก็ได้ขึ้นมาเต็มปากท่อขนาด6นิ้วแล้วนะครับสำหรับในท่อนะครับบางส่วนยังมีอากาศอยู่นะครับเขาก็ค่อยๆดันขึ้นมานะครับไล่อากาศออกนะครับพออากาศหมดน้ำก็เต็มปากท่อนะครับสำหรับตอนนี้เวลาประมาณ 10:30 นนะฮะเกือบ 11 โมงแล้วนะครับปริมาณน้ำที่ออกนะครับเต็มปากท่ออย่างที่เห็นนะครับสวยๆนะครับ ครับและสำหรับท่านที่สนใจนะครับต้องการระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ไฟฟรีน้ำฟรีจากแดดนะครับใช้งานกันยาวๆคุ้มค่าคุ้มทุนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำขนาดเล็กนะครับ1แรง2แรงนะครับไล่ไปจนถึง20 30 40 50แรงนะครับท่อออก3นิ้ว6นิ้วนะครับ8นิ้วนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ นะครับโทรกันมาที่เบอร์ 0815968826 นะครับก็ติดต่อกับช่างเอกได้เลยนะครับหรือว่าจะติดตามในช่อง YouTube เอ็ม เอ Service and Solar Cell นะครับแล้วก็ในเพจ Facebook นะครับ เอ็ม เอ Service นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับหรือจะแวะเวียนนะครับไปดูอุปกรณ์นะครับเครื่องไม้เครื่องมือที่ร้านนะครับร้าน เอ็ม เอ Service and Solar Cell นะครับตั้งกันอยู่ที่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะครับเยื้องกับธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับตรงยูเทิร์นนะครับเลี้ยวมาปุ๊บถึงร้านปั๊บนะฮะ นะครับยังไงฝากติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับผม